ดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC มึงรู้ว่ามึงมาจากไหนเนาะ มาจากจุดอะไรนะ เมื่อก่อนไม่ได้รู้อีนี่เลยนะ ไม่ได้มาพูดเรื่องของตุ๊กตาตุ๊กเตอเลยนะ โอ้ ก็มาอวย โอ้ย อวยก็นานนะครับเนาะ นาน นานพอสมควรอยู่นะ อวยนานพอสมควรอยู่นะครับ ที่จะมาเป็นเบอร์ 1 นะ ที่จะมาเป็นเบอร์ 1 พี่นิรนามสวัสดีครับนะ ที่จะมาเป็นเบอร์ 1 นะ ตอนนี้นะ อวยนานมากนะ อวยนานมากนะ โอ้ย ไม่ว่าแต่อวยเฉยๆ เฉยๆ ครับ พี่น้อง FC เลียพร้อม <laughs> ทั้งเลียนะ จนเหลื่อมหมดครับ ฮอดควายอันเลียเกลือแร่ แลบแลบแลบอยู่นะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นไง เห็นไหมล่ะ เลียอยู่นั่นแหละครับ พี่น้อง FC เห็นไหมนะ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ก็ยังไงครับ ตอนนี้เป็นยังไงล่ะทีนี้ ในเมื่อออกมาอะไรครับ ออกมาเป็นกำลังใจให้แม่นอกไส้ในนิทานเรื่องนี้ ออกมาเป็นกำลังใจให้แม่นอกไส้เป็นยังไงล่ะครับทีนี้ แล้วอีหน้ากากจะยังไงล่ะทีนี้ ฮะ เอาแล้วนะ เขามาเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วมึงจะว่ายังไงอีหน้ากากอีเวรนะ มึงจะว่ายังไงทีนี้ เขาไม่เอามึงนะ อีหน้ากากนะ เขาจะล้มมึงอยู่แล้วนะ มึงตัวปัญหาเขาว่านั่นน่ะนะ นะ มึงไม่ไปร่วมงานกับเขาด้วยเหรอ <laughs> มึงก็ไปวิ่งกับเขาด้วยสินะ นะ จะเอาอะไรครับ จะเอาอะไรมาหาแดกหากินแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย คือเก่าครับ จะมาทำบุญทำทานเหมือนกันเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วนะทีนี้ จะมาทำแถวนี้มันไม่ได้แล้ว ไม่มีใครร่วมงานแล้ว ต้องไปทำที่อื่นแล้ว ต้องวิ่งแจ้นไปที่อื่นแล้วครับพี่น้อง FC นะ คนในหมู่บ้านเขาไม่เอาด้วยแล้ว มันหัวเดียวกระเทียมลีบ พี่น้องเขาก็ไม่เอาแล้วนะ มันเหลือกี่คนครับตอนนี้นะ กูบอกเลยนะ จะมาทำบุญทำทาน โอ้ย ค่าหมอลงหมอลำนี่จะมาเอาแปดคนนี่มันไม่ได้ คณะเดียวเอากับ FC แปดคน ได้เงินค่าหมอลำยังน้อง ยังค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ คนนั้นถาม ได้เงินค่าหมอลำยังน้อง ยังค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ แปดคน หมอลำคณะเดียวนั่นนะ แปดคนจ่ายจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ <laughs> บ่ได้จกจักบาทครับพี่น้อง FC นะ จกแต่หีผู้เจ้า <laughs> บ่ได้จกเงินเด้อ จกแต่หีผู้เจ้า <laughs> โอ้ยตายแล้วครับมันแจกซองมันนี่เป็นพันซองมันนี่ แจกซองในนิทานนี่ โอ้ยพี่บอกพี่บ้าแจกแม่มันฮะละละฮะเร่งไปบัดนี้โอ้แถวขี้บอกขี้ว่างแจกแม่เบิดบัดนี้ กลางเต้นแม่มันหาหกเต้นบัดนี้ครับ <laughs> คนมาร่วมงานมันนี่เต้นเดียวกันยังบ่เต็มครับบัดนี้ อะไรครับของกินคาสร้างสู้กิน อันเส้นก็ครับบัดอย่างนี้ข้าวปุ้นครับ <laughs> หมดเท่านั้น
โต๊ะจีนก็ต้องมีขนมจีน
<laughs> โอ้ยโต๊ะจีนขนมจีนบอกโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> บักฮานั่นนะครับพี่น้อง FC บักฮานั่นก็ ถ้าไม่ได้เงิน FC ก็ไม่มาได้นะ ได้ยินข่าวว่าอะไร FC เขาให้เงินมาช่วยงานแต่ให้ไม่หมดใช่ไหมทีนี้ โอ้ยตายแล้วพี่น้อง FC มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้วะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว มันเพราะผลประโยชน์ทางนั้นครับนะ มันไม่มีความจริงใจหรอกนะเพราะเกิดเรื่องเกิดราวใครช่วยครับพ่อแม่พี่น้องตัวเอง เห็นไหมล่ะ มันมาช่วยหาอะไรตอนนี้ก็วิ่งเจ้นไปหาเขาแล้ว วิ่งเจ้นไปหา ไฟไหม้ล่ะทีนี้ไฟไหม้สวนยงสวนยางในนิทานนี้ใครล่ะทีนี้ ไอ้น้ำมันก็ยังบอกว่าอะไรน้ำใจนะน้ำใจนะ FC อย่าดราม่านะเห็นไหมนะพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงเลยนะ เห็นไหม พ่อแม่เป็นห่วง เป็นยังไงล่ะเขามาช่วยมึงไหมล่ะทีนี้ไม่ครับพี่น้อง FC ไม่นะ ไม่ได้มาเลย FC ก็หายหมดแล้วครับขายของไม่ได้แล้ว ขายของไม่ได้แล้วเศร้าแล้วครับตอนนี้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะตอนนี้ ขายไม่ได้แล้ว FC ไม่มีแล้ว เขาถอยหมดแล้วเขาหายโง่แล้วครับพี่น้อง FC เขาดูพฤติกรรมไง จริงหรือเปล่าใช่ไหมเขาดูจากพฤติกรรมไง
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะเขาดูพฤติกรรมแต่ละวันแต่ละวันมันไม่ใช่แล้วเขาก็เลยถอยไง เขาก็เลยถอยไงเขาถอยออกมาหมดแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมล่ะตอนนี้เศร้าแล้วครับตอนนี้เศร้าแล้วทีนี้คนดูเท่าไหร่ครับ คนดูเท่าไหร่เขาไปหมดแล้ว FC นั่นน่ะ คนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้
คนดูไม่ถึงร้อยเดี๋ยวนี้
ดูไม่ถึง100ครับพี่น้อง FC มันจะขายได้ยังไงครับของ นั่นแหละครับกูบอกเลยนะ มันมีขึ้นมีลง เหมือนกับ ดวงตะวันใช่ไหม ตะวันตกดินอีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมา ตะวันตกน้ำน้ำจะพาให้ไฟดับไม่กลับคืน อีกไม่นานก็อาจไม่พบตะวันความฝันก็ลบเลือน นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละตะวันมันยังมีขึ้นมีลงนะ
ตอนนั้นยังจะให้
โอ้ยครับพี่น้อง
อาชีพแม่ค้า
นี่นะคะ ไม่ต้องไปลงไปเรียนแม่งมันหรอกค่ะนะเพราะอ่านออกเขียนได้ค่ะนะ เป็นแม่ค้าดีที่สุดค่ะนะ เพราะอ่านออกเขียนได้เรียนแถวรอบบ้านนี่นะคะนะโอ้ยขายแล้วครับพี่น้อง FC ตายแล้ว บางคนเขาจะเป็นเจ้าเป็นนายผมมีอะไรครับเป็นหลักฐานที่เป็นหลักเป็นฐานที่มั่นคงใช่ไหมล่ะ โอ้ย นะคิดว่ามันจะขายดีเหมือนเก่าเหมือนเดิมบ่พี่เดียวสวัสดีครับพี่ลงกร คิดว่ามันจะขายได้ตลอดเลยครับพี่น้อง FC มึงคิดว่าเหมือนช่วงแรกๆใช่ไหมมันไม่ใช่นะ แม้แล้วครับช่วงแรกๆนะ ขายเบิดวันนี้เขาได้เขาสงสารไง ตอนนี้เขาเลิกสงสารแล้วเพราะปากมึงไง ก็เพราะปากมึงไงเขาก็เลยไม่สงสารเห็นไหมล่ะพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เขาเลิกสงสารแล้วเป็นยังไงล่ะนี่เศร้าแล้วครับ เศร้าแล้วทีนี้ เพราะเขาถอยออกหมดแล้วเขารู้พฤติกรรมแล้ว เผลอๆไปด่าเขาอีกบัดนี้ ด่าเขาคนที่มีพระคุณบัดนี้ไปด่าเขา นี่นะคะนะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะนะ ดูไม่เข้าหัวข้อค่ะ ขายของหรือเปล่าคะต้องดูหัวข้อด้วยนะคะนะให้เขาอีกบัดนี้ ต้องเบิ่งต้องดูหัวข้อด้วยนะจะเข้าไปซื้อของนี่นะเขาถามว่าขายของไหมวันนี้ ก็ดูสิคะหัวข้อน่ะขายของไหมล่ะ
เขาสิว่า ใครที่เคยซื้อของนะอย่าลืมนะคะ มีชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์
นั่นละไป นะ อย่าลืมนะบัดนี้
ไปคูลูกค้าอีก
อย่าลืมนะชื่อที่อยู่มีหมดนะ อย่าลืมนะ ชื่อที่อยู่มีหมดนะเบอร์โทรก็มีด้วยนะ ระวังนะ
ใครที่ไปคอมเมนต์หรือว่าไปนินทา
ใครที่ไปคอมเมนต์ช่องนั้นช่องนี้ใครที่ไปนินทานะระวังนะ มีหมดนะชื่อที่อยู่เอาผีบ้าไปจะไปซื้อ
เจ๊พูดคือกระโดด
ไปขู่เขาอีกบัดนี้
โอ้นั่น
นั่นไงครับพี่น้อง FC ใครอยากไปซื้อแม่นเจ้าจะไปซื้อบ่ ซื้อของแถมคดีความบัดนี้ เห็นไหมล่ะ ของสำรวยมันจะเอาให้นะเนาะ นะครับเนาะ ซื้อของแถมคดีความบัดนี้โอ้ยตายแล้ว โอ้ยไปกระดิ้นตายแล้วบัดนี้เนาะ ไปพี่บ้าไปยังไปให้ซื้อที่อยู่บัดนี้เห็นบ่ เห็นไหมครับพี่น้อง FC ไปจิบเอาให้เนาะไปขู่เขาอีกบัด <laughs> โอ้ยตายแล้วครับมึงก็สร้างเว้าเนาะอีห่ามึง
ไม่ต้องขูดออก ถอน ออก
<laughs> เออ นะครับเนาะ <laughs> เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ เนาะ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไร ซอยคิดซอยข่อยแหน่ พี่น้องเอฟซี แม่นเจ้าจะสิไปซื้ออยู่ติแบบนี้ ซื้อของแถมคดีความพร้อมบาด <laughs> นี่นะ เห็นนะ ไปคอมเมนต์ช่องนั้นช่องนี้นะ ชื่อที่อยู่มีนะ เบอร์โทรมีนะ เตือนแล้วนะ เงียบได้เงียบซะ หยุดได้หยุดซะนะ อย่าหาว่าไม่บอกนะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ เดี๋ยวจะรู้นะ อย่าว่าไม่รู้นะ <laughs> เออ โอ้ย ตายแล้ว เขาย้านแล้วครับบัดนี้